สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็ตะมุตะมิ แม่สายลุง แม่สายลุงกับทองไพลินค่ะ แล้วใครอยู่ใต้นู้นน่ะลูก หืม อ๋อทองมาด ทองมาด แล้วก็ทองเติม นำพาละคะ เป็นยังไงบ้างลูก คนสวยอมวยน้อย มุมประจำของเขานะคะ ตาตังนอนแล้วเหรอครับตาตังก็นอนแล้ว วันนี้แม่มาถ่ายคลิปช้าก็เลยไม่เห็นลูกๆวิ่งเล่นสนุกสนานกันนะคะ ก็เลยให้เห็นภาพมุมตะมุตะมิแบบนี้เนาะ แต่ละคนก็นอนเริ่มนอนเอกเขนก วันนี้ไม่ถึงกับร้อนนะคะ อากาศดีๆ ไปลงไปข้างล่างกันลูกป่ะ ไปเร็วทองหยด ดูทำที่น่ะ <laughs> ลูกสาวนี่ นางน่ารักมากเลยนะคะทองหยดเนี่ย สาวตาหวานแม่ชอบเรียกสาวตาหวาน หนูทองหยดลูกแม่ทองมาค่ะ ทองหยดสวยไหมคะ จะปีใหม่แล้วนะลูกจะปีใหม่แล้วพวกหนูก็โตขึ้นมาอีก1 ปีแล้วนะ เห็นนางตัวไม่ใหญ่แบบนี้นางก็ น่าจะ3 ขวบแล้วนะคะ ต้องไปดูสมุดที่แม่กิ่งจดไว้เนาะ เวลาที่ลูกๆเข้ามาในบ้านน่ะแม่กิ่งก็จะจดไว้ว่าลูกๆเข้ามา ตั้งแต่วันไหนแล้วก็อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่านานไปบางทีเราก็จะลืมแล้วก็กลับไปดูในสมุดได้ เราก็จะรู้ว่าลูกคนนี้กี่ขวบกี่ขวบแล้ว คนสวยก็นอนง่วงอ่ะหนูง่วงแม่ นำพาง่วงแล้วนะคะ อย่าแกล้งสาวนะลูก เนี่ยตัวบึกเลยนะคะเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นเล็กสุดเนี่ย เพราะอะไรกินเก่ง มี FC บางท่านถามมาว่า ถ้าจะซื้อสินค้าที่แม่กิ่งลงอ่ะซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะ คลิปไหนที่แม่กิ่งมีลงปักตะกร้าให้ซื้อในตะกร้าที่แม่กิ่งลงอ่ะ แม่กิ่งก็จะได้ค่าคอมตรงส่วนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางตอตอ ทางบ้านฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทาง Shopee อย่างถ้า Shopee เนี่ยของแม่กิ่งจะ มีชื่อว่ากิ่งพาช็อปนะคะกิ่งพาช็อปเนาะ เข้าไปดูได้ค่ะ ตอนนี้ก็คลิปเราก็ยังมีไม่เยอะค่ะ ถ้าพ่อพ่อแม่อยากจะได้สินค้าอะไรก็บอกมาได้นะคะเดี๋ยวแม่กิ่งจะลงปักตะกร้าให้ ก็จะได้ถือโอกาสสนับสนุนอุดหนุนให้แม่กิ่งได้ค่าคอมตรงส่วนนี้ด้วยเนาะ ถึงแม้มันจะไม่มาก10 บาท7 บาท10 บาทแต่ว่าเราก็ยังดีค่ะค่อยๆทำค่อยๆเก็บสะสมไป อย่าง YouTube แม่กิ่งก็จะมีปักตะกร้าเหมือนกันเป็นบางคลิปแต่พยายามใส่ทุกคลิปอะค่ะแต่บางทีก็ เกรงใจพ่อพ่อแม่ FC เพราะว่าบางทีสินค้ามันก็จะมีไปปะอยู่ข้างหน้าเนาะ อะไรที่ทำแล้วมันพอจะ เป็น เงินขึ้นมาแล้วก็ทำหมดค่ะแล้วก็เรียนรู้ ที่จะทำ ถามว่าเก่งยังไม่เก่งนะคะยังไม่มีอะไรแบบว่า เก่งๆที่แบบว่าคลิปแบบสวยๆงามๆอะไรเงี้ย เราก็ทำแบบบ้านๆแบบนี้แหละเนาะ ธรรมชาติธรรมชาติ อ้อนพ่อพ่อแม่สนับสนุนพวกหนูได้นะคะ แม่จะได้มี ค่าอาหารค่าทรายแมวให้กับพวกผมครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะ อ่ะสองแม่ลูกหลบแม่หน่อยเร็วท้องเพิ่ม หลบหน่อยค่ะน้ำชัยไม่ต้องขึ้นลูกป่ะท้องเต็มหลบ ท้องเต็มก็หลบน้ำชัยก็หลบเดี๋ยวแม่จะลงไปนำแม่ลงไปนำแม่ลงไป นำแม่ลงไปไปเร็ว ไปลงมาลงมา ไปลูกน้ำชัยลงไปลูกไป เร็วเร็วลงมา อุ้ยนี่พวกที่รอแม่อยู่ข้างล่างนะคะ สตูลไม่ตามแม่สตูลนอนแต่ยังไม่หลับนะคะมีการเหล่ๆตามองแม่อยู่ โอ้โหลูกสาวแม่ หนีขึ้นไปนอนข้างบนเลยเหรอลูก ฮะ วันนี้เบื่อความวุ่นวายเหรอคะ เบื่อความวุ่นวายหนีขึ้นไปนอนข้างบนเลยไปนอนบนตู้นะคะ นี่ไปนอนบนตู้ของแม่ เก่งจังเลยลูกสาวเนี่ย หนูโตแล้วแม่ หนูปีนเก่งแล้ว ง่วงแล้วเหรอลูก ฮะ ยังไม่นอนนะคะ นอนกระดิกหางอยู่ นอนกระดิกหางอย่างสบายใจ อยู่ข้างบนไม่มีใครกวนใช่ไหมคะ ลงมาลูก ลงมาไหม ลงมาไหม พี่สายครับ วันนี้พี่สายเป็นยังไงบ้างลูก ฮะ พี่สายก็ยังอื้อไม่ออกนะคะ ออกนิดๆหน่อยๆ ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะดูอีกทีนึงค่ะว่า เขามีอาการแบบเที่ยวเข้าเที่ยวออกบ่อยไหม ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็เดี๋ยวจะพาไปหาหมอนะคะ ให้หมอออกให้เนาะ หมอเขาก็จะบอกเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นหายหาย 4-5 เดือนก็ไปที 3-4 เดือนไปทีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดีอย่างว่าถ้ามันเป็นไม่เยอะเราไปให้หมอออก หมอก็ไม่ได้วางยานะคะ กินจนตัวกลมแล้วเนี่ยลูก ฮะ ทองแท้ก็ง่วงเหมือนกันแล้วครับ วันนี้แม่ถ่ายคลิปช้า ลูกๆก็เริ่มจะง่วงหนาวหาวนอนกันนะคะ เอกเขนกมุมใครมุมมัน เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งว่าจะไปซื้ออกไก่มาทำให้พวกเขากินซะหน่อย ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมลูก กินกันไหมอกไก่วันนี้ เดี๋ยวคงจะน่าจะให้กินช่วงเย็นโน่นนะคะอกไก่ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าที่โลตัสแถวบ้านเขามีขายไหม ว่าไงครับเจ้าตัวดี ฮะ สูงยาวเขาดีนะคะทองอินเนี่ย ถ้าโตเต็มวัยก็น่าจะหล่ออยู่นะน่าจะหล่อไม่ต่างจากพี่ทอง หยิบทองหยอดอยู่นะคะ กลุ่มลายวัวทั้งหลาย ใช่ไหมคะคนสวย ใช่ไหมคะ เอ้ากลุ่มนี้นอนแล้วเหรอลูกฮะ โอ้ ยังไม่เที่ยงเลย ยังไม่เที่ยงเลยแต่พากันนอนเอกเขนกกันแล้วนะคะ นี่ทองแท่งของเรา อ่ะ จะรีบนอนไปถึงไหนอะลูก ฮะตื่นก็ตื่นพร้อมกัน มีเสียงอะไรดังนิดนึงนะคะ นอนต่อดีกว่าแม่